คำถามประกันสังคม rewrite ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ส่วน ห้า ปีสุดท้ายไม่เท่ากันนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บำนาญที่จะได้รับ จะได้ประมาณกี่บาทนะครับ ได้กี่บาท ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าเวลานะครับเราคำนวณฐานเงินสมทบเราจะใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับมาคำนวณฐานเงินสมทบ ซึ่ง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยบางคนฐานมันเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปแล้วก็ใช้ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลย แต่บางคนฐานไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน แค่ปีสุดท้ายนะครับมันก็ต้องมาคิดนะครับฐานย้อนหลังไปว่าฐานจริงๆแล้วของ ห้า ปีสุดท้ายหรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายมันเท่าไหร่ นะครับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะขึ้นเงิน เงินเดือนเนี่ยนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับช่วงเดือนมกราก็จะเป็นการขึ้นเงินเดือน เงินเดือนใหม่นะครับนั่นทำให้เราจึงใช้วิธีการคิดของช่วงห้าปีสุดท้ายเนี่ยนะครับมันเงินเดือนเท่าไหร่กันแน่นะครับเพราะนั้นคลิปนี้จะมีวิธีการคิดอย่างนี้ ตัวอย่างที่เรามาคำนวณกันนะครับส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ห้า ปีสุดท้ายเราเอา ห้า ปีสุดท้ายนะมาแจกแจงนะครับฐานเงินเดือนเท่าดังต่อไปนี้ ปีที่หนึ่ง หมื่นสามพัน บาทนะครับคูณสิบสองก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ปีที่สอง หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทคูณสิบสองก็ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ปีที่สาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทคูณสิบสองก็ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปีที่สี่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับคูณสิบสองก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ปีที่ห้านะครับ หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณสิบสองก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เมื่อนะครับได้ฐานเงินสมทบรวมกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาบวกกัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท บวก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท บวก หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท บวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท บวก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท รวมเป็น แปดแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยเราก็ต้องหาร หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ แปดแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาท หาร หกสิบ เดือนนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท นี่คือฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่แท้จริงนั่นเองนะครับ เมื่อได้ฐานตัวนี้แล้วนะครับ เราเข้าสูตรคำนวณเลย ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท วิธีการคิดนะครับ ยี่สิบสี่ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ เก้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สี่พันเจ็ดร้อยสาม บาทนั่นเองนะครับ นี่คือตัวเลขที่คุณจะได้ต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ นี่คือวิธีการคิดที่แท้จริงของ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยในกรณีที่เงินเดือนเราไม่เท่ากันนะครับ และเงินเดือนเราต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือมาพึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช่วงปีสุดท้ายอะไรแบบนี้นะครับ ในกรณีใช้ฐานเดิมแต่ส่งจำนวนปีอื่นๆล่ะนะครับ ก็ตามนี้เลย ส่ง สิบห้า ปีได้ สองพันแปดร้อยแปด บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สามพันสิบเก้า บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสองร้อย ยี่สิบเก้า บาท แปด ปีได้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท สิบเก้า ปีได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ ปีได้ สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สี่พันเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ ปีได้ สี่พันเจ็ดร้อยสาม บาท ยี่สิบห้า ปีได้ สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ บาท ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันสามร้อยสามสิบห้า บาท ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท ยี่สิบเก้า ปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท สามสิบ ปีได้ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท สามสิบเอ็ด ปีได้ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สามสิบสอง ปีได้ หกพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท สามสิบสาม ปีได้ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบสี่ ปีได้ หกพันแปดร้อยเก้า บาท สามสิบห้า ปีได้ เจ็ดพันยี่สิบ บาท โดยประมาณ นี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ